สลากออมทรัพย์ ธอส เปลี่ยนแปลงเงินรางวัล อัปเดตกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง ThaiSETTalk กันอีกครั้งนะครับ ช่องสำหรับท่านที่ชื่นชอบการลงทุน ข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน และ mindset ดีๆเกี่ยวกับการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ หลังจากที่ทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ หรือว่า ธอส ได้มีการประกาศเปลี่ยนแปลงเงินรางวัลของสลากออมทรัพย์นะครับ เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ วันนี้แอดก็จะนำรายละเอียดที่เปลี่ยนแปลงนะครับ มาสรุปให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปดูรายละเอียดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเราไว้นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ก็มีการจำหน่ายสลากอยู่ สอง ชุดนะครับ คือชุดนาคราชสองนะครับ และชุดพิมานมาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยทั้งสองชุดนี้นะครับ ก็มีการจำหน่ายมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการประกาศเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับดอกเบี้ยนะครับ ของสลากออมทรัพย์ทั้งสองชุดนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ทำให้สลากต่างๆนะครับ ก็มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามไปด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสลากออมสินนะครับ หรือว่าสลาก ธอสนะครับ โดยสลากออมสินนะครับ แอดก็ได้มีการทำรายละเอียดสรุปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ เรามาดูที่ชุดแรกก่อนนะครับ คือชุดนาคราชสองนะครับ รายละเอียดนี้จะเป็นรายละเอียดก่อนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือรางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาทนะครับ ระยะเวลารับฝาก ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ อายุสลาก สาม ปี สิทธิการลุ้นรางวัล สามสิบหก งวดนะครับ ทุกวันที่ สิบหก ของเดือนนะครับ ราคาสลากต่อหน่วย หนึ่งพัน บาท และดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้คือก่อนปรับปรุงนะครับ และหลังจากวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ อันนี้เป็นตัวที่ปรับปรุงใหม่นะครับ ถ้าซื้อหลังจากวันที่ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นมานะครับ จะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับ ลงมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ สำหรับรายละเอียดอื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือรางวัลที่ หนึ่ง สามล้านบาทนะครับ อายุสลาก สาม ปีเหมือนเดิมนะครับ และราคาสลากต่อหน่วยก็ยังเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือดอกเบี้ยนะครับ ลดลงมาจาก ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเหลือ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ สำหรับเกี่ยวกับรางวัลนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับแอดเช็คดูแล้ว รางวัลที่หนึ่งนะครับยังมีหนึ่งรางวัลต่อหมวด สามล้านบาทต่อรางวัลนะครับ รางวัลที่สองมีสี่รางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลละ ห้าหมื่น บาท รางวัลที่สามมีสี่สิบรางวัลต่อหมวดนะครับรางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับหมุนหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยบาท รางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้งสามสิบบาท และรางวัลเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีสามสิบบาทนะครับ ซึ่งเงินรางวัลทั้งหมดนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดยี่สิบสี่เมษายนหรือว่าชุดหนึ่งกันยายนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเฉพาะดอกเบี้ยนะครับที่ลดลง จาก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เหลือ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็เป็นรายละเอียดของชุดนาคราชสองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูรายละเอียดเกี่ยวกับชุดพิมานมาศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ของเดิมนะครับคือระยะเวลารับฝากเมื่อ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาท อายุสลากสองปี สิทธิการลุ้นรางวัล ยี่สิบสี่ งวดนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่ สิบหก ของเดือนเช่นกันนะครับ และราคาสลากต่อหน่วย ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ซึ่งหลังจากมีการประกาศอัปเดตนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ หากเพื่อนๆซื้อตั้งแต่ หนึ่ง กันยายนเป็นต้นมานะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับจะลดลงจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยรางวัลที่หนึ่งนะครับก็ยัง สามล้านบาทเหมือนเดิมนะครับ อายุสลาก สอง ปี สิทธิ์การลุ้นรางวัล ยี่สิบสี่ งวด และราคาสลาก ห้าหมื่น บาทเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือดอกเบี้ยนะครับ ลดลงมาจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ในส่วนของเงินรางวัลนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดวันที่ ยี่สิบ มกราคม หรือว่าชุดวันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ โดยรางวัลที่หนึ่งนะครับ มีหนึ่งรางวัลแบบเสี่ยงหมวดนะครับ คือรางวัลละ สามล้านบาท รางวัลที่สองนะครับ มี ยี่สิบห้า รางวัลต่อหมวด รางวัลละ สามหมื่น บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวหมุนหนึ่งครั้ง รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนหนึ่งครั้ง รางวัลละ สองพัน บาท รางวัลเลขท้ายสองตัวหมุนหนึ่งครั้ง รางวัลละ สองร้อยยี่สิบ บาท และรางวัลเลขท้ายหนึ่งตัวหมุนหนึ่งครั้ง รางวัลละ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับ นี่ก็เป็นรางวัลของชุดพิมานมาศนะครับ ซึ่ง มีรางวัลที่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ มกราคม หรือว่า ใน หนึ่ง กันยายนนะครับ ก็ยังมีรางวัลเท่าเดิมนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือดอกเบี้ยนะครับ ที่ลดลงจาก หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้แอดก็ทำหน้าสรุปอีกครั้งนะครับ ให้เห็นความแตกต่างนะครับ ก็คือชุดนาคราชสองนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาทนะครับ อายุสลากสามปี ราคาต่อหน่วย หนึ่งพัน บาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ และชุดพิมานมาศปี สองห้าหกแปด นะครับ รางวัลที่หนึ่ง สามล้านบาท อายุสลากสองปี สิทธิ์การลุ้นรางวัล ยี่สิบสี่ งวด และราคาสลากต่อหน่วย ห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ อันนี้ก็เพื่อเป็นข้อมูลนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อสลากนะครับ เป็นผลตอบแทนล่าสุดนะครับ ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือว่า ธอส นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาดโอกาสในการรับข่าวสารการลงทุนใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบหรือสนใจเนื้อหาในด้านใดเป็นพิเศษนะครับ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ได้ที่ด้านล่างของคลิป แอดจะค้นหาข้อมูลรายละเอียดมาสรุปให้กระชับให้เข้าใจง่าย เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นโอกาสต่อยอดการลงทุนของเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ